สวัสดีครับทุกคนนะคลิปนี้ผมจะมารายงานนะครับสำหรับตัวเลขเวลา top speed สูงสุดที่เกิดขึ้นในมูเจโรที่อิตาลีในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าในนักแข่ง ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยใครทำ top speed ได้สูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่จะไล่เรียงลำดับกันมา ถ้าเราจะพูดถึงสนามมูเจโรแห่งนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะคิดถึงกันก่อนอย่างอื่นเลยก็คือมันจะเป็นสนามที่มีทางตรงที่ยาวมากครับโค้งสุดท้ายโค้งที่ สิบห้า มาจนถึงโค้งที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร ถือว่ายาวโคตรๆนะฮะสนามที่นี่ก็ขึ้นชื่อลือชามากนะครับว่าความเร็วไหลปลายเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเวอร์วังอลังการจริงๆนะฮะอยากให้ทุกคนลองทายขำๆทายเล่นๆดูซิฮะว่าจะทายถูกกันไหมนะครับว่านักแข่งคนไหนทีมไหนรถค่ายใดเนี่ยจะมาเร็วที่สุดช้าที่สุดเป็นตัวเลขเวลาเท่าไหร่ดูพร้อมกันตามนี้เลยครับ สำหรับคนแรกนะครับที่กดเวลาได้เร็วที่สุดในที่นี่นะครับมูจิโร่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ฮอเฮมาตินครับหมายเลข แปดสิบเก้า ของทีมพลาแม็ก Ducati นะฮะมาตินนั้นกดไป สามร้อยหกสิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เครื่องยนต์ของ Ducati จี พี ยี่สิบสอง นะครับที่มาติน ใช้แข่งนะฮะต่อมานะครับอันดับที่สองนักแข่งหมายเลข ยี่สิบสาม เอเนีย บาสเตียนินีของทีมเกรซินีเรซซิ่งทีมใช้เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์นะฮะ Ducati จี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเมื่อปีที่แล้ว บาสเตียนินีนั้นกดไป สามร้อยห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ อันดับที่สามนะครับเซอร์ไพรส์มากครับนักแข่งหมายเลข สี่สิบ ดารินบินเดอร์นะฮะของทีม อาร์ เอ็น เอฟ Racing Team นะครับดารินบินเดอร์นั้นใช้เครื่องยนต์ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด ของทาง Yamaha กดไป สามร้อยห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็เรียกว่ากดเวลาเท่ากับ Ducati ของบาสเตียนินี่กันเลยทีเดียว คันที่สามอ่ะคันที่สี่นะครับโยฮันซาโก้นะครับหมายเลขห้านะฮะพราแม็ก Ducati ซาโก้นั้นก็ใช้เครื่องยนต์เป็น จี พี ยี่สิบสอง นะครับเป็นเวอร์ชั่นโรงงานล่าสุดของทาง Ducati นะฮะซาโก้กดไปที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันดับที่ห้านะครับอาเร็กลินส์หมายเลข สี่สิบสอง ของ Suzuki นะครับใช้เครื่องยนต์ก็เป็น จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ เวอร์ชันล่าสุดของโรงงาน Suzuki นะฮะรินนั้นกดไปที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันดับที่หกนะครับเป็นหมายเลข หกสิบสาม นะครับฟรานเชสโกบันยายานะฮะของ Ducati Factory ซึ่ง เปโก้เป็นผู้ชนะในสนามนี้ด้วยนะครับเปโก้นั้นใช้เครื่องยนต์ของ Ducati จี พี ยี่สิบสอง เวอร์ชัน Modify นะครับกดไปที่ สามร้อยห้าสิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันต่อมาคันที่เจ็ดนะครับหมายเลข แปดสิบแปด มิเกลโอลิเวล่าของทีมโรงงานของ เค ที เอ็ม นะครับเครื่องยนต์ที่ใช้ก็คือ เค ที เอ็ม อาร์ ซี สิบหก ครับมิเกลโอลิเวล่ากดไปที่ สามร้อยห้าสิบ หกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมานะครับอันดับที่แปดนะฮะหมายเลขสามสิบหกจวนเมียนะฮะ จวนเมียก็ใช้เครื่องยนต์ของ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ นะฮะ กดไปที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่เก้าต่อมานะครับหมายเลขสี่สิบเอ็ด อเลส เอสปาการโรนะครับของ อาร์พีเรียนะฮะ เอสปาการโรก็ใช้เครื่องยนต์ อาร์ เอส จี พี สองสอง ของทางค่ายนะครับก็กดไปที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เอสปาการโรคนนี้ก็ จบโพเดียมอันดับที่สามด้วยนะครับ ต่อมานะครับคันที่สิบฮะพอล เอสปาการโรน้องชายนั่นเองนะฮะใช้เครื่องยนต์ของ Honda นะครับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ครับพอล เอสปาการโรก็กดเวลามาที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดสอง นะครับเทียบเท่าพี่ชายกันเลยทีเดียวนะฮะต่อมาคันที่สิบเอ็ด อเล็กซ์ มาเกสนะครับ แอล ซี อาร์ Honda ใช้เครื่องยนต์ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เวอร์ชันเดียวกับทีมโรงงานด้วยนะครับอเล็กก็กดเวลามาที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาคันที่สิบสองฮะมาร์วริวินยาเลสนะครับหมายเลขสิบสองนะครับก็ มาในทีม อาร์ พี เลียนะครับ ไอ เอส จี พี สองสอง อีกคันหนึ่งกด top speed มาที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาอันดับที่สิบสามแจ็คมิลเลอร์หมายเลขสี่สิบสามของ Factory Ducati นะครับใช้เครื่องยนต์ Ducati จี พี สองสอง เวอร์ชัน Modify นะครับแจ็คก็กดตัวเลข top speed มาที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาคันที่สิบสี่นะครับมิเคเลเพียโรนะฮะหมายเลขห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็น test rider หรือว่านักขับทดสอบของทีม Ducati ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาใช้ Ducati เวอร์ชั่นไหนนะฮะ แต่เพียโรก็กดเวลามาได้ที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาคันที่สิบห้าครับหมายเลขเก้าสิบสามมาร์คมาเกสนะครับเรปโซฮอนด้าใช้เครื่องยนต์ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับเวอร์ชันล่าสุดมาร์คนั้นกด top speed สูงสุดมาที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาคันที่สิบหกครับหมายเลขสี่สิบเก้านะฮะ ฟาบิโอ ดิจานานโตนิโอนะครับของ g r a c i n i Racing Team คนที่คว้า pole นะครับคนนี้ ดีจีก็กด top speed มาได้ที่ สามร้อยห้าสิบสองจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์ จี พี สองหนึ่ง นะครับ Ducati เวอร์ชันปีที่แล้วนะฮะคันที่สิบเจ็ดครับทากากินาคากามิหมายเลขสามสิบ แอล ซี อาร์ Honda ใช้เครื่องยนต์ของ Honda นะครับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เวอร์ชันล่าสุดนะฮะนาคากามิก็กดเวลามาที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาในอันดับที่สิบแปดนะครับแบรดบินเดอร์หมายเลขสามสิบสามของ เค ที เอ็ม โรงงานนะฮะ อาร์ ซี สิบหก นะครับเครื่องยนต์ที่ทางแบรดใช้นะฮะก็กดมาได้ที่ สามร้อยห้า ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาที่อันดับที่ สิบเก้า นะครับ หมายเลขสี่ อังเดียโดวิโซโซนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นะฮะ ของทาง Yamaha ครับ โดวิกดมาที่ สามร้อยห้าสิบจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาในคันที่ ยี่สิบ นะครับ หมายเลข ยี่สิบ ฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับ คนนี้ก็มาในโพเดียมอันดับที่สองนะครับ แฟบนั้น กดเวลามาที่ สามร้อยห้าสิบจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้วย วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน เวอร์ชั่นล่าสุดของโรงงาน Yamaha ครับ คันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แฟรงกี้ฮะ มอร์เบเดลี่ครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน เวอร์ชันล่าสุดของ Yamaha เช่นกันนะครับ กด top speed มาที่ สามร้อยห้าสิบจุดหก นะครับ ก็เทียบเท่ากับเพื่อนร่วมทีมก็คือแฟบนั่นเองนะฮะ ส่วนคันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ลูก้า มารินีหมายเลข สิบ ของ วี อาร์ สี่สิบหก Racing Team นะฮะ ลูก้าก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ได้ใช้เครื่องยนต์ จี พี ยี่สิบสอง เวอร์ชันโรงงานในปีนี้ล่าสุดนะฮะ ก็กดมาได้ที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันดับที่ ยี่สิบสาม ครับ ลอเรนโซ สวาโดลี test rider ของ อาร์ พี เรีย นะครับ ก็ ใช้เครื่องยนต์ ไอ เอส จี พี ยี่สิบสอง อันนี้เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของโรงงานเหมือนกับ เอสปาการโร แล้วก็มาริวินยาเลสเช่นกันนะครับ สวาโดลีนั้นกดเวลามาที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ครับ ส่วนอันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับ มาโก เบเชกกี้ นะครับ นี่คือนักแข่งน้องใหม่ที่เร็วที่สุดในวันนี้ด้วยอันดับที่ ห้า นะครับ เขาก็กด top speed มาในลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ด้วยตัวเลขที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ จี พี ยี่สิบสอง นะครับ เวอร์ชั่นของ Ducati เมื่อปีที่แล้ว อันดับที่ ยี่สิบห้า ครับ ก็คือเรมี่ การ์ดเนอร์ครับ หมายเลข แปดสิบเจ็ด ของ Tech ทรี เค ที เอ็ม นะครับ การ์ดเนอร์ก็ใช้เครื่องยนต์ก็คือ อาร์ ซี สิบหก เวอร์ชั่นล่าสุดของโรงงาน เค ที เอ็ม ด้วยนะครับ กดมาที่ สามร้อยสี่สิบแปดจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ แล้วก็รั้งท้ายคนที่ช้าที่สุดนะครับ นั่นก็คือราอูเฟอร์นันเดสนะฮะ เพื่อนร่วมทีมของการ์ดเนอร์นั่นเองนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ อาร์ ซี สิบหก เวอร์ชันล่าสุดของโรงงาน เค ที เอ็ม เช่นกัน กดมาที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกคนจะเห็นนะครับว่าคนที่เร็วที่สุดก็คือฮอเฮมาติน แล้วก็ช้าที่สุดก็คือราอูเฟอร์นันเดสเนี่ยตัวเลขจะ diff กันอยู่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนิดๆ ซึ่งก็ถือว่ามโหฬารพอสมควรนะฮะ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คืออันดับตัวเลขเวลานะครับ ยี่สิบหก คันนะครับ ที่กดลงไปในมูเจโร่กับทางตรงที่ยาวประมาณ หนึ่ง กิโลกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตรนะฮะ จริงอยู่นะครับ แม้ว่า top speed ตัวเลขสูงสุดนั้นอาจจะไม่ได้บ่งบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าใครที่โดดเด่นในเรื่องนี้เนี่ยจะสามารถเป็นผู้ชนะหรือว่าประสบความสำเร็จได้ในสนามนั้นๆก็ตามที แต่มันก็ยังคงเป็นตัวเลขที่ทำให้พวกเราต่างให้ความสนใจนะครับ อยากจะรู้ว่าตกลงเครื่องยนต์ของบล็อกนั้นบล็อกนี้หรือว่าเครื่องยนต์ของทีมนั้นทีมนี้เนี่ยใครจะมาช้ามาเร็วกว่ากันเท่าไหร่รวมทั้งสถิติของนักแข่งกันด้วยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่สุดก็จริงนะครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่นักแข่งแทบทุกคนนะครับอยากจะมีไว้นะครับในมือให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าถึงเวลาที่จะต้องใช้ในการกระชากในการหนีในการไล่แซงกันเนี่ยมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่นักแข่งบางคนยังคงถามหาจากต้นสังกัดกันอย่างไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลยทีเดียวนะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับเมื่อแข่งขันกันสนามไหนเสร็จสิ้นเนี่ยผมจะนำเอาตารางเวลา top speed หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสถิติที่เกิดขึ้นในที่นั่นเนี่ยมาลองคุยลองเล่ากันดูนะฮะเราจะได้เกิดเป็นข้อมูลที่จะเอามาดูกันนะครับแน่นอนนะครับว่า ในมูเจโร่เนี่ยมันยังคงมีสนามมันยังคงมีสถิติบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะนำมาบอกมาเล่าต่อในคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกรอบแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนนะครับ